สวัสดีครับ มาเล่นเกม Final Fantasy 14 นะในแพลตฟอร์ม PlayStation 4 นะ จากความเดิมไปแล้วคือเราทำ quest ที่เปิดอาชีพอันนี้ฮะ Astrologian ใช่ไหมฮะโหราศาสตร์นะโหราศาสตร์ ผมไปแปลในเว็บออกนะโหราศาสตร์เนี่ย ก็เป็นพวกแบบดูดวงดาวแล้วก็ทำนายต่างๆนะครับ แล้วก็พออ่านเรื่องก็ประมาณนั้นจริงๆนะ แต่ก็พยายามเอี่ยวกับคือเรียกว่าการเรียนรู้มหาลัยวิทยาศาสตร์นะฮะ แต่ก็โอเคนะอาวุธสวยครับ ชอบอะนี่ครับอาวุธ เป็นไพ่ล้อมรอบเขาเรียกว่าไงอ่ะ เหมือนคล้ายๆลูกโลกเหรอ <laughs> ลูกโลกแบบอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนกับทำให้ดูเหมือนมันเป็นดวงดาวอ่ะคล้ายๆดวงดาวนะสวยดีฮะแล้วชุดผมนี่ก็ไปซื้อมาเพิ่มเติมนะว่าที่เขาให้มามันดูตลกตลกอะเป็นผ้าคลุม โอเคครับมาต่อเพจที่2ของอาชีพนี้เลยแล้วกันนะฮะเรวาว่าก็เรวาว่าเรเวว่า <laughs> Fortune Favors the Bold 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 Boy Boy หรือ Bold Boy นะแปลว่าอะไรนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมไปแปลอีกทีหนึ่ง เลเวลว่า ways patiently for you to pull yourself together and equip her grandfather soul crystal โอเค ก็ equip แล้ว แล้วก็ได้ Dio no ภาษา กาเกนเป็นท่านะฮะ ability increase attack speed by 5% ว้าวว้าวว้าวแล้วก็มี regen ด้วยนะ เพิ่มว้าวปับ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 ชอบชอบเริ่มเอาเลย โอเคครับก็เหมือนว่าสอนเขาเรียกว่า brief ก็เรียกสรุปย่อนะว่าอาชีพนี้มีความสามารถยังไงบ้างแล้วก็ให้เราฝึกฝนนะก็มีไพ่ด้วยนะก็คือว่าเราสามารถที่จะ ดึงสำรับไพ่ออกมานะครับโดยใช้คำสั่ง draw นะครับ อันที่เป็นอันนี้นะนี่ เนี่ยมันก็จะดึงไพ่แล้วแต่โชคที่เราจะดึงออกมานะอันนี้เราดึงได้ ever draw ใช่ไหมแล้วเราก็ใช้อีกทีนึงฮะ ก็จะได้ support status the ever ใช่ไหมน่าจะ ever หรือ ever เนี่ย ever นะ โอเค แล้วก็ action ก็อยู่ที่ job นี่นะครับ โอเคครับ ก็ในคลิปที่แล้วผมก็ เขาเรียกว่าไงนะให้ดูว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างยังไงแล้วนะฮะ ผมว่า <laughs> ไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค ยังไม่ต้องอธิบายให้เกมมันอธิบายไปตาม quest ของมันนะฮะ ลุย protect ก่อน เอา protect แล้วมันจะได้รวมไหมเนี่ยมันมาอยู่ในปาร์ตี้ป่ะเนี่ย ดึงไพ่ออกมา แต่พลังรวม เอาลอด เอาลอด ได้ไพ่มาครับ ว่าเป็นไพ่ที่คุณปู่เขาทิ้งไว้นะฮะ มี6ไพ่ ไพ่แรก The Balance โอเคลุยต่อ หา6 Major Arcana นะฮะ หาไพ่อื่น Combus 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 เฮลลอสเติมพลังนะเป็น เล่น support เราต้อง support นะ เติมพลังร่วม Swift Card Malefic เติมพลัง Essential Dignity Hell Lord โอเค ต่อ นะ The Arrow ไฟนั่นจะเห็นเราไหม ไม่เห็นนะ เย้ดีมาก หลบ The Evil ไพ่นะ Evil โอ้ มีค้างคาวต้องสู้แล้ว Malefic Malefic อ๋อ แล้วก็มีท่า Light Speed นี่ครับ Light Speed เพื่อทำให้ไล่เวทได้เร็วขึ้น หมดแล้วครับ Light Speed มีเวลาแป๊บเดียวนะ Combat เนี่ยผมใช้ เวทของ อันนี้ถ้า Cleric Stance เนี่ยนะครับ ของเวทขาวครับเพื่อให้ เครื่องเวทเราทำแรงขึ้นนะเวททำลายนะ โอเค เก็บได้ไหม ค้างคาวสายตาสั้นนะ โอเคไปได้ The Boy นี่กี่ไพ่แล้วว่า3ไพ่แล้วใช่ไหมนี่ไพ่ที่4นะดูจากตรง status ข้างบนเราของเราก็ได้นะครับมันมีเลข3อยู่ เลข4แล้ว Combat โอ้มากันใหญ่ Hell Lost Hell Lost เราต้องเอาทีมเราให้อยู่รอดก่อนนะครับ Hell Lost ดึงไพ่มาอ๋อต้องเอา Kill Instant ออกครับ เวลาเราใช้เวท support เราต้องเอา Kill Instant ออก Hell Lost โอ้ยจะตายแล้ว Essential Dignity Benefic Benefic Hell Lord Hell Lord ว้าวสนุกดีเหมือนกันนะ สาย support Combust โอเคเรียบร้อย เฮ้ยเสียวนั่นไง คอมบัส เฮ้ยถอยก่อน เฮลลอด ยายหลานสาวนั้นไม่ช่วยเลย เฮ้ย คอมบัส แค่ตาย โอ้ข้างคาวนึกว่าจะสายตาสั้น คอมบัส เมเลฟิก ไลท์สปีด เคอริสตัน เมเลฟิกเมเลฟิก เมเลฟิก เมเลฟิก เรียบร้อยเติมพลังตัวเองก่อนนะ Essential Dignity ต่อไปครับฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นมีอะไรไหม ไม่มีอะไรนะไปต่อ ข้างล่างใช่ไหมโอเค ข้างล่างใช่ Spear ไพ่ spear นะ คุณปู่อยู่ตรงนู้นไกลๆ ฆ่าธนูก่อนนะ ไป ลุย Malefic Compass Hell Lord เอา Phoenix Stand ออกก่อน คืนไพ่ Hell Lord Hell Lord Combat Malefic Malefic Essential Dignity คืนไพ่ อีเวอร์แล้วได้อีเวอร์มา ใช้อีเวอร์ โอ้หุ่นยนต์มา เฮลลอส โอ้ย เติมเติมเติม เอลลอส เติม เบเนฟิก เบเนฟิก โอเค ตัวสุดท้ายลุยคอมเบิร์ต ไลท์สปีด ชิเล็กตัน เมเลฟิก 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 เรียบร้อย yes ว้าว สนุกดีเหมือนกันนะ ว้าว วิวนี้สวยเหมือนกันนะ ปู่นี่ชื่อไม้เท้านะ เมส <laughs> ตลกดี คทาหรือไม้เท้า คทามั้งเมส โหสวยอะ ดวงดาว เปิดประตูสู่สวรรค์ประตูแรกนะชั้นที่หนึ่งสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง <laughs> เรื่องราวสุดยอด ไหนลองสรุปความกันหน่อยสิ อ้าว ไปหายไปไหนกันแล้วล่ะ สรุปความโดยไปที่ Journal แล้วก็ Complete นะแล้วก็ Job อยู่ไหนวะ Job Quest นี่ Stairway to the Heavens ดูประโยคสุดท้ายแล้วกันนะ โอเคครับผมว่า สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะก็ได้ความว่าเราได้เรียนรู้นะว่าการใช้ทักษะ ability ต่างๆของก็เรียกนัก Astro นะ Astrologian นะฮะ Astrologian นะนักโหราศาสตร์เนี่ยยังไงบ้างนะครับ ก็โดยสรุปอีกทีก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้เวทรักษานะฮะ นะ ก็คือ benefit นี่เวทรักษา แล้วก็ Helos ในการทำเวททำรักษารวมนะแล้วก็ถ้าใช้ Light Speed เนี่ยก็จะทำให้ Light Speed นะก็จะทำให้เราใช้เวทได้เร็วขึ้นนะโดยไม่มีต้องเวลาในการไล่เวทเลยแต่มีเวลาจำกัดนะของ Life Support นี้นะครับ โอเคพอ Light Speed หมดก็ ต้องมีเวลาในการไล่เวทนะฮะ เสร็จแล้วผมเอา Swift Cast มาใส่นะครับจากเวทดำนะเพื่อให้การ ไล่เวทเร็วขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วก็มีตัวชุบชีวิตนี่นะฮะก็คือตัว แต่เรายังไม่มี target <laughs> เปิด action ให้ดูเลยครับว่ามีตัวชุบชีวิตด้วยนะตัวชุบชีวิตคือ Ascent นี่นะครับ ชุบชีวิตนะฮะ เสร็จแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ทำให้เวทรักษาเป็นเวทรักษาที่ทำให้ heal เร็วและแรงนะครับแต่ recast time นานนะครับแต่ cooldown time นานนะนี่คือ นะฮะ Essential Dignity แล้วก็อะไรอีกอะ แล้วก็ Stellar นะไว้ทำกับศัตรูที่เพื่อให้ติด heavy นะติด status แล้วก็ Combust นะ นี่ก็เปิด action ให้ดูนะถ้าเป็นเวทโจมตีพอเวททักษะก็หมดแล้วนะ มาดูเวทโจมตีนะครับ เวทโจมตีเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วคือ Combust นะเพื่อให้ติด status นะทำให้เกิดเหมือนเป็นพิษนะฮะ ติด status แล้วก็ damage over time นะครับแล้วก็ อันที่ใช้อีก Malefic ครับ Malefic นี่ Malefic ก็คือเป็นเวทโจมตีที่แรงที่สุดตอนนี้นะฮะแล้วเราก็ใช้บ่อยนะครับ ถ้าใช้คู่กับ Light Speed นี่ก็จะทำให้การโจมตีเร็วขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ Light Speed กับ Malefic นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อ๋อมีการดึงไพ่มาได้ด้วยนะก็คือใช้เนี่ยดึงไพ่ฟิว แล้วก็คือแล้วแต่โชคครับว่าจะได้ไพ่อะไรมาที่เราได้ไพ่ The Boy มานะครับตอนนี้ The Boy เอาไว้ทำอะไร พอเราดึงไพ่เสร็จแล้วเราอยากจะใช้ใช่ไหมก็คือกดที่ ท่านั้นอีกทีหนึ่งนะนี่คือการใช้ แล้วก็จะได้ status The Boy มานะครับ30 วินะฮะ ซึ่งอะไรบ้าง มันใช้ทำอะไรบ้างนะครับ The Boy ผิด job reduce damage taken นะคือลด การโจมตีของทั้งปาร์ตี้เลยนะ 10% เลยนะครับ อ๋อ party member or self ก็ต้องเลือก target ก่อนนะครับเลือก target ไปคนที่ต้องการที่จะลด damage ลดความเสียหายนะ 10% เนี่ยแล้วก็ใช้ค่อยใช้อีกทีหนึ่งนะครับ The balance increase damage dealt ว้าวไป 10% ก็คือเพิ่มพลังการโจมตีนะก็คือสีแดงๆคือเพิ่มโจมตีสีเขียวๆก็คือ เพิ่ม ลดความเสียหายโอเค แล้ว ลูกนี่สีฟ้าธนูตรงนี้ก็คือ เพิ่ม อ๋อเป็นธนูใช่ไหมก็คือความเร็วในการโจมตีนะ ต้องเลือกเป้าหมายก่อนใช้นะ ต้องย้ำไปตรงนี้นิดนึงThe Spear ทำให้ Recast Time เร็วขึ้นนะลดการก็ในการไล่เวท ใช้ท่า ลงนะ 20% เลยนะ Ever Refresh MP ว้าวก็คือ เพิ่ม MP เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ The Spy นะก็คือ เพิ่ม TP เรื่อยๆนะฮะ ต้องเลือกเป้าหมายแล้วก็ค่อยใช้นะครับโอเคเข้าใจแล้ว เย้ดีใจจัง โอเคครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับอาชีพนี้นะ Astrologian นะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับไปเจอกันใหม่บ๊ายบายครับ